ในเรื่องนะครับผมรับบทเป็นผู้กำกับครับสำหรับตัว character ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ต้องมีความเป็นผู้กำกับคือต้องคุมทีมงานทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องเนี่ยผู้กำกับทำหนังค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมาหลายเรื่องแล้วและเรื่องนี้เนี่ยก็กำลังจะทำอยู่แต่ว่ามันดันมีคนเข้ามาครับเลยทำให้ผู้กำกับต้องปรับตัวให้ได้แล้วก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ครับ
Sound and action!
พอคราวนี้มีโอกาสได้ไปอ่านบทเรื่องนี้ครับครั้งแรกที่อ่านเนี่ยรู้สึกว่าเข้าใจได้ยากมากแต่ด้วยความที่หม่อมน้อยได้สอนพวกเราแล้วก็ให้เราซ้อมกันเยอะๆมันทำให้ character เนี่ยมันชัดขึ้นครับแล้วก็ทำให้โอ้เนี่ยเข้าใจตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับวิธีการทำการบ้านของโอก็คือพยายามสังเกตการมองหรือว่าการดูเซตต่างๆในมุมมองของผู้กำกับครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยตัวผู้กำกับค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงจังกับงานมากๆแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆครับมันเป็นสิ่งที่ผมเห็นจากผู้กำกับหลายๆคนอย่างหม่อมน้อยเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับก็เห็นหม่อมว่าแบบต้องใช้สติมากๆแล้วก็ต้องคุมทีมงานคุมกองเราให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็พยายามจะเก็บตรงนั้นมาแล้วก็เอามาใช้กับตัวผู้กำกับนี้ด้วยครับถ้าในแง่การทำงานโอว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างซ้อมหนักมากๆนะครับเราซ้อมกันมาเกือบปีหนึ่งแล้วก็พยายามเข้าถึง character กันตลอดครับแม้แต่ช่วงโควิดก็ยังซ้อมกันอยู่เสมอครับทำให้ character ของทุกๆคนเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจมากขึ้นไปอีกครับ ทำไมถึงไม่ควรพลาดชมนะครับโอ้เชื่อว่ามันน่าสนใจตั้งแต่เรื่องของบทประพันธ์แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่แบบหม่อมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนตั้งใจมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานของพวกเราครับผมขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Six Character ไว้ให้ทุกคนไปชมกันด้วยนะครับยังไงฝากผลงานของโอ้แล้วก็ทีมงานทุกๆคนไว้ด้วยครับ